มีอาร์
อยู่ในคอกม้าหรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า
ผม อยู่ในเล้าไก่
โจโจทำเป็นจุกแต่จริงๆจุกไม่ได้อย่าจับอย่าจับไปไหน
อ้าว
พี่กินหนูโดนล็อกหมดแล้วจะโดนอะไรนะ
จุบิ
แหม่มใหม่แล้ววะ
ใช่แบบใหม่อันนี้เป็นแบบ
ต้องหาที่ซ่อนใหม่
workshop
ไปจ้า
Where's the baby
ไม่
เราเป็นคน เราเป็นคนซ่อน เราเป็นคนซ่อนกับพี่กิตสองคนไปเร็วพี่กิตไปเร็ว
โอ้ยโกงเยอะเลยอ่ะ
ค้นหาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ยพี่
เร็วเร็วเร็ว
ปิดประตู
กิตจะปิดประตูทำไมอะ
ไม่เห็นนะ
พี่พี่เอาตรงนี้จริงเหรอ
ผมจะออกตามหาพวกคุณ
อีกกี่วิบอกด้วยดิ
ระวังไว้ให้ดีสิบเจ็ดวิ
ฮะ อีกห้าวิครับ
เหลือวิเดียวแล้วพี่ หาแล้วนะ
หาแล้วนะ
หาแล้วนะ พี่แดงจะหาแล้วนะ
หาไปเลย
เออ
เอาละ ไปแล้ว
โอ้เขาหาแล้ว
ฮ่า
อยู่ไหนก่อน
อู้อู้อู้
เฮ้ยในนี้มีแบบ มีเอลฟ์เต็มเลย
อู้อู้อู้
ใช่มีเอลฟ์
มีเอลฟ์เต็มเลยนะ
อาร์
โอ้ย
มีอาร์
อยู่ในคอกม้าหรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า
ผม อยู่ในเล้าไก่
ผม
อยู่ไหนสวัสดีอีวา
ไม่บอก
ไหน
เล้าไก่เล้าไก่บ้าอะไรเป็นใต้เก้าอี้เนี่ยไม่ต้อง
ไหน
อ้ายา
ออกมาเลย
อยู่ไหน
อือ
โอ้
หาไม่เจอ
เฮ้ยทำไมมันมีประตูที่ล็อกด้วยอ่ะ
อือ
เหลือคนเดียวว่ะ
โอ้
ทำไมมันมีประตูที่ล็อกด้วย
เจ็บไหม
เฮ้ยมันล็อกว่ะ
อยู่ไหน
โอ้โหเนียนเลย อยู่ใกล้ๆเลย
สวัสดีครับ คนไหนครับจูบี
<laughs>
เอ๊ะ
เอ้ยเจอเหรอ
โอ้โหหน้า
<laughs>
โถ่เอ้
สั่นเลย
ย
หน้าสั่นเลย
แล้วคือพี่ไม้ไปยืนไถตั้งนานพี่ไม้ไม่เห็นเว้ย
หาไม่เจออ่ะพี่อยู่ตรงไหนอะบอกหน่อย
อยู่ใต้สะพาน
อยู่ใต้รางเลื่อน
ยู
อือ
อู้เราเป็นคนหา
ยู
คนหาสามคนซ่อนสองอีกแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วหาเร็ว
อู้
เฮ้ยโอ้ตอนนี้เขาเปิดประตูว่ะ โอ้ไหนว่าเด็กอยู่ไหนว่า
ไม่บอกหรอก
ไอเด็กเสียงดังเนี่ยต้องโดนก่อนคนอื่นเขาเลยเนี่ยไอเด็ก
ไม่บอกด้วยเหรอ
เออไอ้ปางเนี่ย
<laughs> เฮ้
เฮ้ยพี่กินอยู่ใต้สะพานตรงแจงเลยตรงที่แจงเลยตรงที่แจงเลย
โอ้เดี๋ยว chamo ตบทำ
อ่า
เฮ้ย
ไมผมตาเดิน
คุณ
พี่โม่พี่
เตะ
ทำอะไรกับปลาผม
โม่มาเร็วพี่โม่
ทำหนูทำไม
เด็กดื้อต้องโดนอ่ะแล้วมาอยู่ที่เดียวอะไรกับเขาเนี่ย
เออจับดิจับดิ
ทำไม นี่แหละ
<laughs> โอ้ easy อ่ะ
ไม่รู้
คือ
โอ้โห
บ้าน
เวลานับถอยหลังตอนก่อนหานี่คือนานกว่า
แทนเป็นเด็ก
ไปหลบเลยเด็กๆ
อ้า
ให้เวลาสามสิบวิเท่านั้น
อ้า
เกินกว่านี้จะโดน
อ้า
อืม
เป็นกรีดที่จริงใจมาก
อ้า
เป็นกรีดที่รู้สึกดีมาก
อู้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 
เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้โคตรเนียน
จริงเปล่า
จริง อ้า เขาจะมาแล้วอ่ะ
เอายัง
เฮ้ยหาสองคนเองเหรอวะ
เอาเลย อ้า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆน้องกีดไปไหน
อู้ อู้
ไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปไหน
โอ้
<laughs>
เอาจะไปเล่น
โถเอ้ย
โอ้จะบี
พี่มันปิดประตูทำไมวะ
จับไม่ได้อ่ะพี่ไม้มาจับให้หน่อยอยู่ในโรงลากเลื่อนอ่ะ
ยังไม่
มัน
ไหน
อู้
ดิ้นอ่ะ
วะ
อู้โอ้
เด็กมันดิ้น
อยู่ตรงไหนลงละเรื่องวะเนี่ย
เนี่ยแล้วจับได้แล้ว ดิ้นไปดิ้นมาพี่ซาโมคือ
พี่ chamo บอกเลยว่าเนียนมาก
ไม่ไม่นี่
โอ้โห
ก็ไม่นี่
ปางหาในบ้านไปนะ
พี่โม
ทำไมไม่เห็นวะ
เฮ้ยแสดงว่าอยู่แถวนี้
ว่าเขาอยู่ในบ้านน่ะ
เฮ้ย drop share
เฮ้ยบ้านนี้ปะวะ
คนละบ้านแล้ว
เออเพราะมึงอยู่หลังต้นไม้นี่ไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอดูก่อน
<laughs> ไปไหนอะ
โอ้โห อย่าเพิ่งหนูก็แบบไป ละเลงเท่ๆอยู่ในบ้านคนเดียว
เฮ้ย เราเป็นคนหา
ทำไมหาอีกแล้ววะ
ตานะปิดตานะ
หอยหลอด
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิมันใจร้อนน่ะ
หอยหาสามคนว่ะเทพเทพ ไอ้นั่นคือทำไมคุณหนีไม่ทันใช่ไหมฮะ
เออ
อย่าเพิ่งขอเวลานอกขอเวลานอกอย่าเพิ่งจับ
อ่ะ ปิดประตูบ้านให้ด้วยอ่ะ
ทีกัน ปิดไว้ก่อนหลับตาก่อนอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ผมหลับตาแล้วเนี่ยหลับตาอยู่
อย่าเพิ่งจับอย่าตามดิพี่ไม้
ผมไม่ได้ตาม
ไปตามพี่กิตนู่น
ผมเดินตามทางเฉย
ไปตามพี่กิตเดี๋ยวหนูวกหนูวกหนูวกไอ้โจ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 ทำเป็นจุกไอ้ที่จุกไม่ได้อย่าจับอย่าจับ
ๆ
ไปไหน
อ้าว
พี่กิตหนูโดนล็อกหมดแล้
นั่ง
<laughs>
ว
<laughs>
พี่กิตหนูโดนล็อกไปีหมด
โชคด
ตบ
ฆ่า
แล้ว
หัวหนึ่งที
แม่งเลย
โชคดี
ไม่ เดี๋ยวไปดูดิพี่กิตอยู่ไหนโอ้โหอย่างเนียน
เราซ่อนในบ้าน
อย่างเนียน พี่ไม้กำลังทะเลาะกับคนทำของเล่นอยู่ทุกคน
ซ่อนในบ้าน
อ้าว
เฮ้ยโม่
ซ่อนในบ้านหลังใหญ่
อืมอย่างเนียนยังทะเลาะไม่เลิกพี่ไม้อะ
มันคุยกับฉันแล้วมันไม่ยอมปล่อยฉันไป
พี่แจงนั่งยองๆน่าเกลียดมาก มันนั่งยังไงอะพี่
พี่กิตมาเอาต้นคริสต์มาสเร็ว
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
พี่กิต พี่แจงถอนต้นคริสต์มาสให้เป็นต้นๆเลยนะ
ไม่เอา
บ้านมันมีแค่นี้เปล่าวะเนี่ย
โอ้โห
ไม่
อยู่ไหนวะ
พี่กิตอยู่ในตู้ สุด
รอบนี้ผมเป็นคนหา
หาหาอีกแล้ว
ไปหลับตาเด็กๆ แจงคุงกับ chamo คุง ไปไหนเหรอคะ
พี่บอก
อยู่ไหนเหรอคะ บอกใบหน่อยได้ไหมคะ
บอได้
บ่ได้เลยคะ
บอบอก
ออกมา ออกมา อย่าได้ซ่อนตัว
ได้เวลาหาแล้ว
เร็วเด็กดื้อ จะโดนอะไรนะ จะโดนอะไรนะ
ฮันน่า ฮันน่า
อยู่ไหน
เราซ่อนกันแค่สองคนเองอะพี่โม พี่โมว่าเราจะโดนจับได้ปะ
ใช่ ไม่น่ารอด
<laughs>
หมายถึงคนจับอะไม่น่าหาได้ มาล็อก อยู่ไหน
ไม่บอก
บอกหน่อย
บอกก็แพ้ดิ
<laughs> หนึ่งต้องหนึ่งต้องคิดว่าทิ้งแน่เลย <laughs> ตอบ
<laughs>
อะไรพี่โมอยู่ตรงไหนอะ
หนึ่งต้องกินฟันอยู่นอก หนึ่งต้องกินฟันทิ้งแน่เลย
โคตรชั่วเลยคุณทำลายฉากอ่ะ
พี่โมช่วยแจงด้วย พี่โมแจงจะรอดไหม
พี่แจงอยู่ไหนคนก็ทำลายต้นคริสต์มาสไปหมดแล้วนะ
ไม่น่ารอด
โอ้
ไม่น่ารอดว่ะ
ย อยู่ไหน ไอ้เด็กน้อย
เฮ้ยไม่แน่ว่ะ
ไม่บอก
อยู่ไหน
อืม
ยี่สิบวิเองพี่
จะบอกว่าถ้ารอดนี่คือปรางช่วยอ่ะ
ไม่ได้ช่วยพี่หาไม่เจอจริง
เฮ้ย
รอดเพราะปรางอ่ะผมบอกเลย
เฮ้ย
<laughs>
อ๋อเจอแล้ว
<laughs>
นี่เหรอ ไม่มีเหรอ
เอ้ย
ต้องหมดเวลาแล้วนะต้องหมดเวลาแล้วนะ
เฮ้ยพี่แจงอยู่ไหนเนี่ย
รอดรอดเพราะปรางอ่ะ
<laughs>
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ใครเข้าไปนั่งในถังอะแดงอยู่ข้างหลังถังเลยอะ
ไหนพี่ หนูนี่แหละ
ปางไง
กรรม
อยู่ในท่า
ไอห้องนั้นน่ะปางมันเอาต้นไม้มาขวางเว้ย
<laughs>
ซ่อนสามหาสอง
ได้ซ่อนสักที
เฮ้ยไปซ่อนกันพี่กิตไปไปเร็วไปเร็วไปซ่อนกัน
หาแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็น
เอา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 พี่พี่โมมาอยู่ตรงรางเลื่อนอยู่ตรงรางเลื่อนพี่กิตอยู่ตรงรางเลื่อนพี่โม
ติด แง่อือ
<laughs>
<laughs>
แหมอยู่ดีก็ไหลขึ้นมานะพี่กิต <laughs>
<laughs> ลื่นมันลื่น
หาหนูไม่เจอหรอก
อืมเฮียทำไมไม่เอาจริง <laughs> ทำไมคนเย่
ไหนกันนะ
เอ๊ะทำไมต้นนี้มันขยับ
<laughs> ต้นไม้ขยับไปอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเด็กคนสุดท้าย
โอ้โหปางไม่ได้เรื่อง
ช่วงเวลาแห่งความสุข